สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดบ้านกาชาด
เปิดบ้านกาชาดค่ะ
On Social Media ค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงเทศกาลสงกรานต์หรือว่าวันขึ้นปีใหม่ไทยนั่นเองค่ะ วันนี้ทางสภากาชาดไทยเราก็จัดกิจกรรมเดินรณรงค์ในโครงการ
แล้งนี้ไม่แล้งน้ำใจด้วยการให้โลหิต สงกรานต์ทั่วไทยขับขี่ปลอดภัย ไร้แอลกอฮอล์ลดอุบัติเหตุค่ะ
เดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศกันเลยค่ะ กิจกรรมนี้นะคะ สภากาชาดไทยร่วมกับกรมคุมประพฤติค่ะ โดยมีนายแผนวรรณเมธีเลขาธิการสภากาชาดไทยเป็นประธานในกิจกรรมนี้นะคะ กิจกรรมนี้สภากาชาดไทยก็ได้จัดขึ้นทุกปีเลยนะคะ เป็นการสำรองโลหิตในช่วงเทศกาลสงกรานต์นั่นเองค่ะสำหรับผู้ป่วยในโรงพยาบาลทั่วประเทศเลยนะคะ โดยเราจะต้องจัดหาโลหิตให้ได้วันละ หนึ่งพันหกร้อย ถึง สองพัน ยูนิต และต้องมีโลหิตสำรองคงคลังไม่ต่ำกว่าวันละ สามพัน ยูนิตเลยทีเดียว จึงจะเพียงพอต่อความต้องการโลหิตในภาวะเร่งด่วนนั่นเองค่ะ
ภาพบรรยากาศในวันนี้นะคะ ก็มีเจ้าหน้าที่สภากาชาดไทยและกรมคุมประพฤติ มาร่วมเดินขบวนจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะ เส้นทางการเดินรณรงค์จะเริ่มต้นจากศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติถนนอังรีดูนัง เลี้ยวขวาเข้าถนนสีลมไปถึงแยกนราธิวาสและเดินกลับมาที่ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติ รวมระยะทาง สามจุดเก้า กิโลเมตรค่ะ นอกจากนี้เรายังจัดให้มีพิธีสรงน้ำพระเพื่อเป็นสิริมงคลเนื่องในวันปีใหม่ไทย และที่พิเศษไปกว่านั้นนะคะสำหรับผู้ที่มาบริจาคโลหิตในช่วงวันที่ แปด ถึง สิบหก เมษายนนี้ จะได้รับเสื้อยืด I Love Blood Donor เป็นที่ระลึกค่ะสำหรับผู้ที่สนใจนะคะ สามารถโทรมาสอบถามวันเวลาการรับบริจาคโลหิตได้ที่ call center สภากาชาดไทย โทร หนึ่งหกหกสี่ ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับภาพบรรยากาศในวันนี้ค่ะ
ค่ะไม่ว่าเทศกาลไหนนะคะ เราก็สามารถบริจาคโลหิตกันได้ค่ะ
สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะไปเดินต่อแล้วค่ะ